ว่าปกติอยู่ได้
สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านคูเดื่อ มาเบิงเรือเก่งเรือดังของชุมชนบ้านคูเดื่อ เรือลำนี้สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนบ้านคูเดื่อและเป็นเรือที่ชุมชนบ้านคูเดื่อภาคภูมิใจ นั่นคือเรืออัครมงคลราชธานี ประวัติเรือลำนี้เป็นจังใดแน่เดี๋ยวให้ท่านสท เล่าประวัติเรือลำนี้ให้ฟัง เชิญครับท่านสทครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับอ่าเล่าประวัติเรือลำนี้ให้ฟังเนี่ย
ครับ
ท่านสทครับ
สำหรับเรือ ราชธานีนะครับเดิมที่ชื่อราชธานีนะครับ
อัครมงอ่า ครับครับ
พ่อชื่ออารักขอารักขมงคลราชธานีเนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
เนื่องจากว่าเฮาได้รับการสนับสนุนจากท่านพระครูนม
ครับ
วัดมงคลนิมิตรนะครับจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเพิ่นเป็นลูกบ้านคูเดื่อ
อ่า
อ่าได้จัดสรรเงินส่วนหนึ่งของเพิ่นส่วนโตมาปรับปรุงนะครับ อดีตที่บ่ทันได้ปรับปรุงก็เคยได้แชมป์ถ้วยประทานมา หลายถ้วยด้วยกันนะครับ
อ๋อแต่แต่ก่อนเนี่ยชื่อเรือ
ราชธานีนะครับ
ราชธานี
ราชธานีนะครับ
พอพระครูเพิ่นเอาให้การสนับสนุนค่าซ่อมบำรุงก็เลยเปลี่ยนชื่อ
ครับก็มานำชื่อวัดของเพิ่นคือวัดวัดไอ้มงคลนิมิตรนะครับ
อ๋อ อ๋อวัดมงคลนิมิตรก็เลยเป็นชื่อเรืออัคร
ครับ อัครมงคลราชธานี
มงคลราชธานี
ครับ
ครับ บาดนี้ก่อนหน้านั้นเฮาได้แซมอยู่ไสในก่อนเฮาได้
หลังจากไอ้สร้างจิมได้ปรับปรุงนะครับทำเสาใหม่แล้ว ลงสนามแรกก็คือสนามโพตากนะครับเฮาก็ประสบผลสำเร็จได้ถ้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
อืม อ่าครับ
เป็นที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เฮาก็ได้ ไปแข่งเพื่อเชื่อมสัมพันธ์กระชับมิตรที่สนามซาตูมนะครับ
ครับ
ก็ได้รองแชมป์นะครับ
อ่า
แล้วก็สนามจังหวัดอุบลนะครับก็ได้รองแชมป์นะครับ
ครับ
ก็ลงสามสนามนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับ
ครับช่วงหนึ่งนี่เรือ อ่าอัครมงคลราชธานีนี่สิบ่มีไผบ่ฮู้จักเนาะเพราะว่า <laughs> มันเป็นเรือเก่งเรือลำหนึ่งของคูเดื่อ
แม่นครับ ตามจริงก็ชื่อเสียงก็โด่งดังมาแต่ใดนะครับ
เออเออ
ซึ่งประกอบกับชื่อกับเป็นชื่อที่เป็นมงคลกับจังหวัดนะครับ
มัน อ่ามันเอิ้นง่ายนำเอ่ออัครมงคลราชธานีฟังแล้วเพราะฟังแล้วม่วน
เอิ้นง่ายใช่ครับ ครับ ครับ
ก็เลยผีพายภาคเรือนี่ก็ภาคม่วนเพราะว่ามันชื่อม่วนแล้วก็ชื่อเป็นมงคล
แม่นครับ แม่น
บาดนี้เรือนี่ขนาดห้าสิบฝีพายแม่นบ่
เดี๋ยวนี้ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าฝีพาย
ห้าสิบห้าฝีพายนะครับ
เอ่อครับ เออนี่แชมป์ก็ได้ตามที่ท่านสทเว้าให้ฟังนี่ล่ะ
แม่นครับ
ช่วงนี้เฮาเฮาบ่ได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงเนาะเรือลำนี้เพราะว่ามันเฮ็ดมาใหม่อยู่แล้ว
แม่นครับก็สิเปลี่ยนลักษณะกรงแตกทีนะครับก็จะเปลี่ยนกรงเป็นบางตัวนะครับ
อ๋อเปลี่ยนแต่กงเอ่อกงมันแตก
นี่นะครับนี่ กรงที่แตก นะครับหลาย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 ตัวนะครับเฮาก็สิ
อ่า อ๋อกงกงมันแตกอาจสิเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนออก ครับ
แล้วก็นี่มันมีห้อยนี่จังซี่เนาะรอยร้าวอ่า
ร้อยเหล้าเฮาก็สิยาธรรมดาซื่อๆนะครับ
อ่านี่นี่ห้อยร้าวนี่ก็สิยา
ครับเรื่องปรับปรุงอื่นๆก็บ่มีนะครับ
อ่าบ่มีอย่างอื่น
พอดีก็ได้จังหวะทางจิมเขามาดำเนินการก็ได้เพิ่นดำเนินการแก้ไขให้นะครับ
อ่าให้แก้ไขให้นำเปลี่ยนให้นำ
ครับ ครับ
อ่าเป็นเป็นเรือขอนเสียบบ่
นี่เป็นขอนเสียบนะครับขอนเสียบ
เออขอนเสียบห้าสิสิบห้าฝีพาย
ค
ถือว่าเป็นขอนขอนเสียบที่ใหญ่ที่สุดอยู่นี่
ห้าสิบห้า แม่นครับใหญ่คู่กับสอนอุบลนะครับขอนตัวนี้เอามาพร้อมกันมาคู่กัน
เออที่มาที่ไปของขอนเอามาแต่ใส่
ก็อยู่ทั้งบุญทลิกนะครับอยู่ทั้งบุญทลิก
เออ
อ่าชายแดนไทยลาวคือกันนี่ครับ
อืมอืมอืม
ขอนนี่จะอยู่เขาหน่วยลูกเดียวกันนะครับสองขอนนี่
อ่า เป็นไม้หยัง
อันนี้เป็นไม้ตะเคียนทรายนะครับ
ตะเคียนทราย
ครับทั้งผู้โตสวนอุบลนั่นเป็นตะเคียนทองนะครับเป็นตะเคียนทอง
เออ เอ่อไม้ตะเคียนบ้านเฮานี่เอิ้นไม้หยัง
บ้านเฮานี่ก็เอิ้นไม้แค้นครับ
ไม้แค้นอืม
ไม้แค้นไม้แค้น
ไม้แค้นนี่คุณสมบัติของไม้แค้นมันเหนียวบ่
คุณสมบัติของไม้แค้นก็คือต้นทนต่อสภาพน้ำนะครับทนต่อสภาพแดดสภาพสภาพน้ำนะครับบ่เฮ็ดให้ผุเปื่อยผุพังง่ายนะครับ
อืม อืมอืมอืมครับ
ครับครับ ค่อนข้างที่เป็นไม้ที่โบราณเพิ่นก็ถือว่าเป็นไม้มงคลล่ะครับ
เออเป็นไม้มงคล
ครับครับ
อ่าไม้ไม้นี่เฮาขุดมาขุดมาพร้อมกันเอามาเป็นต้นเลย
เอาเอามาเป็นต้นครับเอามาเป็นต้นใส่เทรลเลอร์ใหญ่ลากมาคู่กัน
อ่า อ่าอ่า
นะครับคู่กันสองลำ
เสร็จแล้วเฮาก็มาขุดอยู่นี่บ่
เสร็จแล้วก็พุทธอยู่นี่โดยนายสร้างอุตสาหคือกันนะครับ
สร้างอุตสาหเป็นคนทางไหน
สร้างอุตสาหเพิ่นเป็นคนอยู่ในวลินนะครับอุตสาหจันทรวิจิตรตอนนี้เพิ่นก็เสียชีวิตแล้วนะครับเพิ่นก็ได้มาสร้างวิหารวัดคูเดื่อไว้เป็นอนุสรณ์ของเพิ่นนะครับซึ่ง
อ๋อ อ๋อ
วิหารคูเดื่อก็บ่คือไผในประเทศไทยนะครับที่เพิ่นสร้างไว้นะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถ้าท่านปลัดว่างๆก็แวะเยี่ยมชมได้นะครับอยู่วัดนะครับ
อา อาอยู่ในวัดบ่
อยู่อยู่วัดนะครับวิหารคูเดื่อที่สร้างบ่บ่บ่คือ
อ๋อ
ไผนะครับ
อาๆครับ
โบสถ์อยู่ชั้นสอง นะครับเป็นเป็นที่เพิ่นเฮ็ดไว้ที่บ่คือคือคือไผในประเทศไทยว่าง่ายๆเลยครับ
ครับ ครับ นี่คือเรืออัครมงคลราชธานี เรือดังของชุมชนบ้านคูเดื่ออีกลำหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เป็นเรือขนาดห้าสิบห้าฝีพาย เป็นเรือที่มีชื่อเสียงโด่งดังสร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับชุมชนบ้านคูเดื่ออีกลำหนึ่งครับ นี่คือชุมชนเฮาคูเดื่อเฮาตอนนี้เพิ่นสิปรับปรุงเรือครับแล้วก็พี่น้องเฮาก็มาเป็นกำลังใจมาซอยสนับสนุนครับนี่ครับ อดีตผู้ดูแลเรือครับเพิ่นก็มานั่งอยู่นี่เที่ยวแรกผมมาเพิ่นก็นั่งยังสี่ละมาเที่ยวนี้ก็ยังนั่งท่าเก่าอยู่ครับ
บ่เดี๋ยวเรียนทายอยู่
เออมาท่านได้เปลี่ยนท่าครับท่านสทชุมพลสวัสดีครับท่านสทครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ผู้ให้การสนับสนุนเรืออีกละเอกคนหนึ่งของชุมชนคูเดื่อเฮาครับ
อันนี้เป็นมาแต่บรรพบุรุษ
เออนี่เพิ่นอันมันอยู่ในสายเลือดครับนี่ เรือนี่อยู่ในสายเลือดแล้วถ้าเนี้ยไปทางหลังครับพูนด้านหลังนั่นสิเป็นเอ่อสถานที่ซ่อมเรือตอนนี้เฮาซ่อมเรือแล้วแม่นบ่ท่านสท
ครับเริ่มซ่อม
อ่า
เริ่มเริ่มเมื่อวาน
นี่ผีพายบ่ผู้หล่อๆนี่
แม่นครับ
นี่ผีพายหน้าตาดีหล่อจักหน่อยกันแหละครับ ตอนนี้ยังดีอยู่ <laughs> นี่ครับ
ยังโสดเด้อนั่น
เออโสด โอ้โสดครับอ้าว